สิบห้าพี่น้องกันไหมเนี่ย
ไม่ไอ ไอลูกพี่ลูกน้อง
ฮะ
ลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้องนามสกุลเดียวกัน
ไม่
คนละนามสกุล
เป็นญาติกันครับ
เป็นญาติกัน ไอ้นี่ทำไมมารู้จักเขาได้ไงเนี่ยมามามา
ก็พ่อให้มารับไปเฉยครับ
พ่อให้มารับ
ครับผม
อ่าพ่อพ่ออยู่ไหนเนี่ย
คุยก็คุยกันแล้วครับ
นะ
ก็คุยกันแล้วครับ
พ่อมามาด้วยป่ะ
มา
เนี่ยอยู่ญาติใช่ไหมพ่อเป็นคนให้มารับ
ครับผม
อืมรับมากี่รอบแล้วทำมากี่รอบแล้ว
สามครับ
สามรอบ
ครับ
อืมตรงนี้นะเส้นนี้เลยใช่ไหม
ครับ
ครั้งแรกเมื่อไหร่ครั้งแรก
น่าจะวันจันทร์มั้ง
วันจันทร์ใช่ไหมครั้งที่สอง
ไม่วันอังคารก็วันพุธฮะแล้วก็วันพฤหัส
ใช่ชุดเดียวกับที่ถูกจับไปครั้งที่แล้วสี่ห้าคนว่า
แสดงว่ารอดเดรอดเด
ไม่ใช่ ไม่ใช่
รอดดิ
เออ อืมแล้วรู้จักเส้นทางเหรอเส้นทางหลบหนีเหรอฮะ
ไม่รู้ไม่รู้จากเส้นทางหลบหนีรู้แต่เส้นเส้นทางเส้นทางมาเคยเคยเคยเ
อ้าวแล้วใครพาใคร ใครพาเข้าพื้นที่
ใครเป็นคน
คยมาส่งเคยมาส่งคนงาน
ใครพาเข้าพื้นที่
พ่อฮะ
พ่อ
เคยเคยมาส่งคนงานที่ตอนที่ถูกกฎหมาย
ก็ อืม รู้ป่าวว่าทำแบบนี้มันมันมันนั่นอ่ะ
ไม่รู้ฮะ
นะไม่รู้
ไม่รู้ฮะ
ยังไม่รู้เหรอ
ก็ตอนแรกก็ตอนแรกตอนแรกทำแบบถูกกฎหมายผมก็ไม่รู้ว่ามันผิดตอนนี้มันผิด ผมก็เมื่อก่อนนะพ่อทำมาถูก
มันมีถูกด้วยเหรอทำแบบถูกเหรอ
ถูกครับ
ออกที่ไหนออกพื้นที่ไหน
ออกออกออกที่เขาดินฮะ
เขาดิน
ครับผม
มี border pass มีอะไรพวกนี้
มีหมดครบทุกอย่างฮะ
มีหมดครบทุกอย่าง
ครับ
นะแต่ตอนนี้มาออก ช่องนี้
ครับผม
อืมหลบตำรวจไหมเนี่ยหลบไหม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
ไม่รู้เหมือนกันเหรอ อืม มันผิดนะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นโรคระบาดอยู่ถ้าเกิดว่า
ครับผม
เขามาไม่ได้ตรวจได้อะไรต่างๆนะถ้าเกิดว่ามันมาแพร่เชื้อแพร่อะไรต่างๆมันก็
ครับ
คนส่วนใหญ่เขาก็เดือดร้อนอีกเข้าใจใช่ไหม
ครับ
เออทำแบบนี้ทำไม่ได้นะเราได้ประโยชน์แต่คนอื่นเขาเสียหาย เข้าใจไหม
ครับ
เอออายุก็ยังไม่เท่าไหร่เองนะ อืมลงมาคดีแล้วเรียนอะไรมานี่เรียนอะไร
เรียนช่างยนต์ครับ
ช่างยนต์ที่ไหน
เทคนิคความเรียนฮะ
เทคนิควังน้ำเย็นยังเรียนอยู่วะเนี่ย
เรียนอยู่ครับฝึกงานอยู่
ฝึกงานอยู่ น้องเรียนที่ไหน
ออกครับ
ฮะ
ออกแล้วครับ
ออกแล้ว
ทำงานตั้งแต่อยู่มหนึ่ง
จบอะไรมาเรียนจบอะไรมา
จบมหนึ่งครับ
จบมหนึ่งมหนึ่งเขาไม่เรียกว่าจบเรียนมหนึ่งแล้วออก